เมื่อคนเราคบกันนานๆเข้าเนี่ยทุกอย่างก็ดูเหมือนจะลงตัวหมดแล้ว แต่ว่าพอฝ่ายหญิงเนี่ยรักเทิดทูนแล้วก็ซื่อสัตย์กับฝ่ายชายมาก แล้วก็เหมือนเริ่มที่จะวาดอนาคตกับฝ่ายชายก็คืองานแต่งงาน แต่ทำไมฝ่ายชายถึงไม่ยอมอยู่ที่ฝ่ายหญิงสักทีค่ะ
คนที่ยังอยู่ในวัยที่อายุยังไม่ถึงบรรลุนิติภาวะ จะยังไม่มีใครอยากจะรับผิดชอบใครหรอกครับ ใช่ไหมครับ พอรับผิดชอบตัวเองได้ไหม ไม่ได้ น้องลองนึกดีนะฝ่ายเนี่ยสมมติเขาตั้งใจจะรับผิดชอบเราเป็นแฟนกันเนี่ยเขายังต้องผ่านด่านใคร ต้องขอพ่อแม่แต่งงานได้ไหม มีเงินจะไปแต่งงานไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่กล้าตอบอยู่แล้วนี่ตรงไปตรงมาแต่ถ้ารักกันแล้วคบกันไปเรื่อยๆนะ น้องๆบางทีครับ ตัวเองอาจจะเปลี่ยนใจก่อนก็ได้ไหม การศึกษาวิจัยยืนยันว่าความรักในวัยรุ่นวัยนักเรียนมัธยมปลายเนี่ยโอกาสจะได้แต่งงานกัน สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น นั่นเป็นคำตอบอยู่แล้วจากการวิจัย เพียงแต่ว่าเวลาเรารักใคร เราก็มักจะเริ่มวาดฝันครับ ในอนาคตว่าจะเป็นอย่างง้นจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างง้นยิ่งยุคนี้เป็นไงครับโอ้โหมีรูปผู้หญิงนะครับแต่งตัวชุดเจ้าสาวสวยมาก ผู้ชายยืนกันโอ้โหเท่มากเลยจริงไหมครับ แต่ตอนเขาหย่ากันเขาให้ดูไหม เออเพราะนั้นเราจะเห็นแต่ภาพดีๆภาพอะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับเจอกันเดือนก็แต่งงานแล้วจริงไหมครับ เจอกันก็รักกันวางแผนแล้วเนาะ ฉะนั้นเรียนหนังสือก่อนนะใครยังไม่วาดฝันไม่เป็นไรถึงเวลาจะมีคนมาขอแต่งงานเองใช่ไหมครับ
รักคืออะไร